ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์หัวไปแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอก ไม่ต้องกลัวรักเรื่องราคงราคารักกันชอบกันไม่ต้องวันเงินตราให้รักฉันจริงเถอะจ้ะและกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกลิงอะไม่จริงนะว่าจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหม3 4 24 3 5สูง100กว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะเพราะสวยเต็งตึงไม่เคยทิ้งหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่กลลิงไว้อ้อนอิงลูกตาแล้วชอบไม่ละ ไม่เลิกหน้าหรอกนะ ถ้าชอบมาเหอะอย่าเผลอขึ้นมา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหม3 4 24 3 5สูง100กว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะเพราะสวยเต่งตึงไม่เคยถึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่กลอนลิงไว้อ้อนอิงลูกตาและชอบไม่ละ ไม่เลิกหน้าหรอกนะ ถ้าชอบมาเหอะอย่าเผลอขึ้นมา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์ตัวปานแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม3 4 24 3 5สูง100กว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหม เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ในนี้ลองไว้ใจบอกเลยเถอะนะ เชฟ เอว26อก35หน้าผากน้องนู บอกละพันคนคนคงรู้ดี รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะน่ารักไหมพี่ เชฟสินะ เออเซ็กซี่น่าสุดน่าสิน่าดูน่าหมีชีกอ เชฟ ไม่ละไม่ละนักละนักละ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงละเดียวเท่านั้นแหละ เชฟ ชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ในลองไว้ใจบอกเลยเถอะนะ เชฟ เอว26อก35หน้าผากน้องนู บอกว่าพันคนคนคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะน่ารักไหมพี่ เชฟสินะ เออเซ็กซี่น่าสุดน่าสิน่าดูน่าหมีชีกอ เชฟ ไม่ละไม่ละนักเรานักเรา รีบมาสู่ขอ ขอเพียงละเดียวเท่านั้นแหละ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงละเดียวเท่านั้นแหละ เชฟ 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 บางโพ อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ สุดๆเอาแฟน อยู่บางบอนก็นอนไม่ได้อยู่บางไซก็ไม่มีสุขอยู่บางพอนพันพอสะเลือดลองหยิบมันหมดไม่เหมือนบางโพ อยู่บางซื้อก็มือไม่อ่อนอยู่บางซาซาทอนไม่ก็อยู่บางใหญ่เล่าไปบางโพลงไม่เหมือนบางโพนี่ไม่รู้เป็น อยู่บางนาเพื่อนรักกันหมดอยู่บางมดยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักไม่มีรักให้ อยู่บางไหน ไม่ อยู่บางหอต้นรักกับพี่อยู่บางพลีก็เทกับแม่อยู่บางกรวยก็เรียกคุณแก่เธอ โอ้ โอ้ คิดถึงบางโพ
ฮัลโหลไทยแลนด์
ฮะ
น้อง
อะไร
น้องอยู่ไกล
อะไรเนม
<laughs> มาดูน้องเอสเต้นไง
อ๋อ
เออ อ้าว เมื่อกี้บอกว่าขึ้นไม่ได้ เอส
ขึ้นได้
อ๋อ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ โอเคแอดมานี่ลูกมา มานี่มานี่ มานี่หนูมายืนตรงนี้แป๊บนึงแม่ไปซ่อมผมแป๊บนึง
เฮ้ย โอ้
อ้าว แอดเป่าไปก่อนนะลูก
ไปไหนอ่ะ
เอาผมจะหลุดเห็นไหม ไปก่อน
ฉายเดียวไปเลยน้องอย่าไปกลัว
คิดถึงพี่ต้อยที่ซอย เต้นยังจ๊ะ เต้นยังจ๊ะ ไม่เห็นเลยจ้ะเต้นใหม่เต้นมา
เต้นแล้ว จะเห็นได้อยู่ข้างหลังก็จะเห็นได้ไง
โอ้ เต้นไหมนะเต้นไหม
ได้ ฮะ
เต้นไหม คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยจริง
สามคน กลัวน้องเหงาใช่ไหมพี่เฮ้ยพี่เขาบอกว่ากลัวน้องเขาเหงาคุณพี่ฮะเรียนเชิญฮะ
ๆ
คุณพี่บอกว่ากลัวน้องเหงา
เมื่อกี้เต้นยังคะ
เดี๋ยวพี่เขาไปเต้นช่วย
เมื่อกี้เต้นยังจ๊ะ เต้นยังจ๊ะพี่ เต้นยัง ยังไม่เต้นเนี่ยพอเราไปหลังเวทีทุกคนไม่ตั้งใจทำงานเนี่ยเห็นไหม
อ้าว
พี่ๆเขาฟ้องว่าแอดไม่เต้นแอดไม่ตั้งใจเต้น
เอา
แอดไม่ตั้งใจนะ เอาใหม่แอดเต้นใหม่พี่ๆเขาบอกไม่ตั้งใจลงไปเต้นข้างล่าง
ตาฝาดคนเดียวเหรอวะเนี่ย
เต้นแบบตั้งใจนะโอเค
แอด
เต้นมาให้ผู้บริหารประทับใจงานหน้าเราจะได้มาอีก
ไปหาคนที่หล่อที่สุดแอดไปเลย
คิดถึงพี่ต้อยพี่สวย
โอ้โห เดี๋ยว
ว่า
ถามจริงๆแอดถามจริงจริง
คะ
เขินไหม
นั่นน่ะก็เต้นคู่น้องไปเลย
ฮะ
เหมือนอ่ะงั้นเราเต้นคู่กัน
เออก็อยู่ข้างหน้าก็เต้น
เต้นคู่กันใช่อ่ะหนึ่งสองสามคิดถึงพี่ต่อยพี่ต่อย เร็วเนม อ่ะหนึ่งสองสามไปไปฮับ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  เนมเต้นเบาอ่ะ
หยุด ถามจากใจอยากดูใครครับผมวันนี้
ฮะ
อยากดูใครเต้น
อะไรนะ
อยากดูใครเต้นครับ ขอดังกว่านี้
ลำไย
ใครคะใคร
ลำไย
ใครชื่อลำไย
อ้าว
ใคร
คนเป็นหัวเกลียวอยู่ข้างบนนะฮะ
นี่ไม่ได้ลำไย เรียกใหม่
อยากดู
ชื่อ ไม่ชื่อลำไยชื่ออนง
นงไหนอะ
นงคลานมั้ง จ๋า อย่าย่าเลย พูดอย่างนี้สิเขาจะได้เต้นให้ดูอ่ะเต้นก็ วันนี้แต่งมาเป็น วันนี้เล็บผมกับหน้าช่างหน้าช่างผมมาเมื่อนี้แต่งเป็นคุณอนงเป็นยายา
เดี๋ยว
แต่งเป็นพี่ยายา
ช่างผมเอารูปให้กูดูนิดนึง
ฉันแต่งเป็นพี่ยาย่าเรียกฉันว่าพี่ยาย่าใหญ่เรียกสิยาย่า อะไรนะ
ย่า
อะไรนะ
ย่า
ยามาด้วยอย่าเอาแต่ย่าอย่างเดียว
ได้ไหมได้ไหม
เอาให้ใครเต้นคะ ให้ใครนะ ยาย่าเขินนะสิ
เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
อะไรอ่ะ
คนบ้าเลยเขินอยู่คนเดียว
เอา คุณไม่ได้ยินหรอว่าพี่เขาเรียกฉันว่าคุณยาย่า
ไอ้ คุณยาย่า คุณยาย่าคนสวย
แปลว่าวันนี้นะแต่งหน้าแล้วก็ทำผมนะเหมือนพี่ยาย่ามาก
อ่า
เหมือนไหม
เหมือน
แอดทำไมดูพอยักขึ้นมาเหมือนโดนบังคับเลยอะลูก เหมือนไหมพี่เหมือนไหม โอเคจ๋า อ่ะไม่ได้ยินเอาใหม่ดิพูดอะไรนะ หอ
เดี๋ยวเดินลงไปตรงนั้นอย่าบอกว่าจะเต้นตรงนั้นด้วย
เกรงใจผู้บริหาร
โห
จากผู้บริหารบอกว่างานน่าจะจ้างอีกพอยาย่าเต้นเขาอะไรไม่จ้าง
ทำไมไม่พูดแต่เมื่อกี้ตอนสองคนที่ไปเต้นมาเนี่ย
อะไรนะ
เกรงใจไม่พอกลัวด้วย
กู เดี๋ยวให้หนุ่มๆเต้นดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวให้หนุ่มๆเต้นดีกว่าโอเคณเดชน์พร้อมไหมจ้าณเดชน์พร้อมคุณ
ยังงงอยู่เลยมันยังงง
น้าของเดชพร้อมไหม
ยังงงอยู่เลย
ถามจริงนะเดี๋ยวไปเอารางวัลก่อน
เอา
เอามีของมีโอ้
ลำไยมาคนเดียวเหรอครับ
ขอโทษนะคะ
อุ้ย โอ้โห
ขอบคุณค่ะโอ้
โอ้โห
โอเคค่ะ ซอยไม่ได้ผู้บริหารจะว่านะ
ฮะ
อะไรนะ ให้ผู้บริหารหลับตาก่อนแล้วคนอื่นล่ะ ไม่เป็นไร
เห็นกันทั่วหน้า
เอามาเร็วไปซื้อถุงฮีโร่ให้ด้วยไปนู่น ซื้อมาแล้วเหรอเอามาสิเราเป็นพรีเซนเตอร์หนูบูธอยู่ตรงนู้นไป
<laughs>
ครับลูก
กระซิบเบามาก
เอาอะไรลูก เรียกพี่ยาย่าสิ
พี่ยาย่า
หนูจะเอาอะไรลูกหนูจะเอาอะไรบอกพี่ย่าสิหนูจะเอาอะไร
แม่บอกให้ไปจับมือพี่ยาย่า
เออ
เอาจับมาลูกจับพี่ย่าเอง
พี่ครับเปลี่ยนชื่อบนเวทีด้วยพี่
อันนี้พี่ย่าเองลูกอยู่ตรงนี้หนูไม่ต้องมองไปไหนนี่พี่ย่าเอง หนูมาหาใครลูกวันนี้
หนูมากับแม่
หนูมาหาใครวันนี้
หน้าเหมือนแม่ไหมลูก
มาหาพี่ยาย่า
ใช่
อย่าบีบน้องสิแขนเขียวหมดแล้ว
ไม่ได้บีบเลยไม่ได้บีบเลย มาหาพี่ยาย่าใช่ไหมลูกโอเค
โอ้กอดใหญ่เลย ยาย่าหรือยาฆ่าย่าเนี่ย
อันนี้นี่นะ ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าเสียใจดีนะเพราะว่า
ครับ
คือน้องเขาเรียกเราว่าพี่ยาย่าไม่รู้ว่าเราสวยเหมือนพี่ยาย่าหรือเขาไม่รู้จักเรา แต่น่าจะเป็นอันสอง
เอ้ย
พี่สวยไหม พี่สวยไหมลูก
สวย
โอเค พี่สวยที่สุดในนี้ไหมในนี้
อ้าว
เขาบอกว่าเด็กจะไม่โกหกนะคะ
ในนี้หมายถึงบนเวทีฮะ
ฮะ
หมายถึงตรงนี้ด้วย
อ้าวน้องเขาบอกว่าฉันสวยที่สุดในสายตาน้องเขา
มีสวยไหมมองหน้าพี่เขาสิ
สวยไหมลูก
สวย
คนไหนสวยชี้สิคนไหนสวย
เนี่ยล็อกโปรแกรมมาแน่เลย
เอาใหม่ลูก
ชี้ปุ๊บมือ
รบกวนกล้องจับด้วยนะคะด้านหลังจะไม่เห็นคนไหนสวยลูกชี้ ว้ายตายแล้ว น้องเขาชี้เรา อาชี้ใหม่ลูกชี้ใหม่ชี้คนไหนสวย
กลัวไหมลูก ไม่กลัว
อะไรนะคะไหนคนไหนคุณแม่ ลูกทำไมคุณแม่เยอะจังอะ เอาคนไหนคนไหนโอเค
เอ้า
โอเคขอบคุณนะคะ อะไรยัง